แผนการของซารุโทบิฮิรุเซน ซึนาเดะมองชิงหยุนที่ตัวสั่นแม้จะถือตะเกียบอยู่ก็ตามและรู้สึกปวดใจขึ้นมาชั่วขณะหลังจากคิดอยู่ครู่หนึ่งเธอก็เตรียมยาจากนั้นก็จับมือของชิงหยุนทายาลงไปบนมือของชิงหยุนและนวดชิงหยุนเบาๆหลังจากผ่านไประยะหนึ่งชิงหยุนก็ขอบคุณซึนาเดะด้วยสีหน้าโล่งใจขอบคุณค่ะอาจารย์พี่สาว เมื่อได้ยินเช่นนี้ซึนาเดะก็ตบหัวของชิงหยุนด้วยความรำคาญทำไมคุณถึงทำงานหนักขนาดนี้คุณยังเด็กและเส้นลมปราณของคุณยังไม่ก่อตัวการใช้คาถารักษาแบบนี้จะทำให้เกิดผลข้างเคียงคุณไม่รู้หรือไง ชิงหยุนรู้สึกอบอุ่นในใจเมื่อได้ยินเช่นนี้อย่ากังวลเลยอาจารย์พี่สาวฉันจะใส่ใจต่อไปอย่าลืมนะว่าตอนนี้ฉันก็เป็นนินจาแพทย์เหมือนกันเด็กโง่โฆษณาซึนาเดะมองชิงหยุนด้วยสีหน้าจริงจังดูเขาด้วยรอยยิ้มจากนั้นก็เพิ่มอาหารให้จานของชิงหยุนอีก หลังรับประทานอาหารเย็นชิงหยุนตั้งใจจะรักษาผู้บาดเจ็บเพิ่มอีกแต่ถูกซึนาเดะไล่กลับ ชิงหยุนไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากเชื่อฟังซึนาเดะหยิบกล่องข้าวที่ล้างแล้วและออกจากโรงพยาบาลนินจาอย่างช้าๆไม่นานหลังจากชิงหยุนจากไปซารุโทบิฮิรุเซนก็มาหาซึนาเดะและถามว่าฉันได้ยินมาว่าชิงหยุนทำงานได้ดีที่นี่ ซึนาเดะไม่ได้แสดงท่าทีมีความสุขเมื่อได้ยินเช่นนั้นแต่เธอกลับมองไปที่ซารุโทบิฮิรุเซนด้วยความระมัดระวังท่านชายท่านอยากทำอะไร ซารุโทบิฮิรุเซนแสดงสีหน้าเขินอายแต่จากนั้นเขาก็ปกปิดไว้ซึนาเดะความแข็งแกร่งของชิงหยุนเทียบได้กับจูนินและสนามรบในปัจจุบันก็คับแคบมาก ชายชราหยุดพูดได้แล้วชิงหยุนอายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้เขาอยู่ในช่วงกำลังเพิ่มพลังหากเขาถูกเปิดเผยต่อสนามรบเร็วเกินไปผลที่ตามมาจะร้ายแรงมากอย่าลืมว่าเขาเป็นคนเผ่าไหน ซึนาเดะขัดจังหวะซารุโทบิฮิรุเซนอย่างหยาบคายก่อนที่เขาจะได้พูดจบ แต่คุณกับฉันเห็นแล้วว่าชิงหยุนทำอะไรอยู่ในช่วงเวลานี้เขาแตกต่างจากอุจิวะทั่วไป ซารุโทบิฮิรุเซนต้องการต่อสู้เพื่อมันแต่ซึนาเดะไม่ยอมแพ้เพราะฉะนั้นเราปล่อยให้ชิงหยุนลงสนามรบก่อนเวลาไม่ได้เขายังเด็กและจิตใจยังไม่สมบูรณ์ถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นท่านชายท่านอยากมีศัตรูอย่างอุจิวะมาดาระอีกคนไหมไม่มีเซนจูฮาชิรามะอีกคนในโคโนฮะซารุโทบิฮิรุเซนเปิดปากเมื่อได้ยินเช่นนี้แต่ในที่สุดก็ตัดสินใจประนีประนอม เมื่อมองไปยังด้านหลังของซารุโทบิฮิรุเซนที่กำลังเดินจากไปดวงตาของซึนาเดะก็พริ้มขึ้นในที่สุดเขาก็ถอนหายใจคว้าขวดไวน์ขึ้นมาและดื่มไวน์ลงไปหลังจากนั้นไม่นานใบหน้าของซึนาเดะก็แดงก่ำและเขาก็พึมพำอะไรบางอย่าง ชิงหยุนไม่รู้เรื่องการสนทนาของซึนาเดะกับซารุโทบิฮิรุเซนเมื่อเขากลับมาถึงที่พักเขาก็พบว่าคุชินะก็อยู่ที่นี่ด้วยชิงหยุนมองดูท้องฟ้าแล้วถามด้วยความอยากรู้คุชินะดึกมากแล้วทำไมเธอยังไม่กลับบ้านมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า เมื่อคุชินะเห็นชิงหยุนสีหน้าของนางก็เต็มไปด้วยความยินดีแต่หลังจากได้ยินคำพูดของชิงหยุนนางก็ก้มหน้าลงด้วยสีหน้าผิดหวัง โฆษณา คุชินะถูกเพื่อนร่วมชั้นไล่ออกจากโรงเรียนเพื่อนร่วมชั้นบางคนล้อเลียนเธอเธอจึงไล่ตามและทำร้ายพวกเขาเพื่อนร่วมชั้นจึงตั้งชื่อเล่นให้เธอว่าพริกเลือดแดง นามิคาเซมินาโตะเห็นชิงหยุนกลับมาและเห็นท่าทีสูญเสียของคุชินะเขาจึงอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ให้ฟัง จู่ๆชิงหยุนก็ตระหนักได้ว่าไม่น่าแปลกใจเลยที่คุชินะถึงมีท่าทีเช่นนั้นเพราะกลายเป็นว่าเป็นเพราะสิ่งนี้เอง หลังจากคิดอยู่ครู่หนึ่งชิงหยุนก็ปลอบใจคุชินะเพื่อนให้ความสำคัญกับคุณภาพมากกว่าปริมาณคุณไม่มีเพื่อนสองคนเลยฉันกับมินาโตะส่วนคนอื่นๆเขาก็พูดไปหมดแล้วพูดอะไรก็ได้ที่อยากพูดทำไมเราต้องโกรธด้วยล่ะ ถ้าทนไม่ได้จริงๆก็ไปตีพวกที่ล้อเลียนนายซะถ้าชนะไม่ได้ก็ไปขอความช่วยเหลือจากมินาโตะถ้ามินาโตะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของนายก็มาหาฉันฉันจะช่วยระบายความโกรธให้ เมื่อได้ยินเช่นนี้กุศินะก็ยิ้มอย่างสดใสมองไปที่ชิงหยุนและพยักหน้าด้วยท่าทีซาบซึ้ง ชิงหยุนโล่งใจที่เห็นกุศินะฟื้นตัวเขาเห็นใจหญิงสาวผู้มีชีวิตที่น่าสังเวชคนนี้จริงๆเขาไม่อยากให้กุศินะมีจุดจบที่น่าสังเวชเหมือนในนิยายต้นฉบับ หลังจากที่ทั้งสามยังคงสนทนากันต่อไปได้สักพักชิงหยุนและนามิกาเซมินาโตะก็ส่งคุชินะกลับไปด้วยกัน ระหว่างทางชิงหยุนได้เล่าให้นามิคาเซมินาโตะและคุชินะฟังถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลนินจา นามิคาเซมินาโตะและคุชินะมองชิงหยุนด้วยความชื่นชมชิงหยุนมีอายุเท่ากับพวกเขาแต่เขาสามารถช่วยหมู่บ้านโคโนฮะได้และยังสามารถช่วยเหลือด้วยพละกำลังของตัวเองได้ด้วยซึ่งทำให้ทั้งคู่รู้สึกอิจฉามาก ระหว่างทางพวกเขาสามคนพูดคุยและหัวเราะกันในขณะที่ส่งคุชินะกลับบ้านไม่นานพวกเขาก็ส่งคุชินะไปยังดินแดนบรรพบุรุษของตระกูลเซนจูชิงหยุนและนามิคาเซมินาโตะหยุดและโบกมืออำลาคุชินะ คีคุชินะกลับมาแล้วเหรอมาทานข้าวหน่อยสิหญิงงามสีผมเดียวกับคุชินะมองคุชินะอย่างใจดีแล้วกล่าวว่า คุชินะมองดูหญิงสาวสวยแล้วพยักหน้าอย่างมีความสุขโอเคคุณย่ามิโตะ อุซึมากิมิโตะโล่งใจที่ได้เห็นใบหน้าเปี่ยมสุขของคุชินะและถามโดยทำเป็นไม่สนใจว่าฉันได้ยินมาว่าวันนี้เธอมีเรื่องทะเลาะกันที่โรงเรียนเหรอ คุชินะหยุดชะงักขณะเสิร์ฟข้าวเมื่อได้ยินเช่นนี้จากนั้นก็ตั้งสติได้ใครบอกพวกเขาให้ล้อเลียนฉันละแต่คุณยายฉันจะพยายามไม่ทะเลาะกันอีกในอนาคตชิงหยุนพูดถูกพวกเขามีปากของตัวเองและฉันไม่สามารถควบคุมสิ่งที่พวกเขาพูดได้ตราบใดที่พวกเขาไม่ละเมิดหลักการพื้นฐานของฉันก็ไม่เป็นไร อุซึมากิมิโตะรีตาลงเมื่อได้ยินเช่นนี้ชิงหยุนชื่อนี้ถูกซึนาเดะเอ่ยถึงบ่อยมากในช่วงนี้แต่ชิงหยุนดูเหมือนจะมาจากตระกูลอุจิวะคุชินะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเขาเป็นไปได้ไหม ดวงตาของอุซึมากิมิโตะมีแววกังวลเมื่อคุชินะเอ่ยชื่อชิงหยุนรอยยิ้มสดใสก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเธออุซึมากิมิโตะรู้ว่าคุชินะอาจมองว่าชิงหยุนเป็นเพื่อนสนิทที่สุดของเธอ ดูเหมือนว่าคุณคุชินะจะแอบชอบผู้ชายที่ชื่อชิงหยุนนะคนนี้นะ โฆษณาอุซึมากิมิโตะมองดูคุชินะด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเขา แน่นอนคุณยายคุณไม่รู้ว่าชิงหยุนมีพลังมากแค่ไหนทักษะมวยของเขาช้าแต่เขาสามารถป้องกันการโจมตีที่รวดเร็วและสะท้อนกลับได้ นอกจากนี้ชิงหยุนยังรักษาผู้บาดเจ็บมากกว่า30คนในวันนี้คุณคิดว่าเขามีความสามารถมากขนาดนั้นเลยเหรอ ในขณะที่กำลังกินคุชินะก็เล่าเรื่องพลังของชิงหยุนให้อุซึมากิมิโตะฟังอย่างตื่นเต้น อุซึมากิมิโตะมีรอยยิ้มบนใบหน้าและเริ่มอยากรู้เกี่ยวกับชิงหยุนมากขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากชิงหยุนคนนี้มีพลังมหาศาลทำไมเราไม่เชิญเขามาทานอาหารเย็นที่บ้านของเราบ้างล่ะ อุซึมากิมิโตะพูดอย่างไม่ใส่ใจ เมื่อได้ยินเช่นนี้คุชินะก็ตกลงด้วยความยินดี อุซึมากิมิโตะมองดูรูปลักษณ์ของคุชินะและดวงตาของเขาค่อยๆเปลี่ยนเป็นสั่นไหวมากขึ้น เป็นเรื่องยากที่จะจินตนาการว่าผู้หญิงสวยที่มีใบหน้าเหมือนกับหญิงสาววัย20กว่าปีจะมีดวงตาที่ดูแก่ชราได้เช่นนี้ ขีด อีกด้านหนึ่งชิงหยุนไม่รู้ว่าตนเองกำลังดึงดูดความสนใจจากบอสใหญ่ที่สุดของโคโนฮะในปัจจุบันจึงเดินตามนามิคาเซมินาโตะไปตามถนนอันเงียบสงบ พี่ชายผมว่าผมเรียนจบเร็วได้ใช่ไหม นามิกาเซมินาโตะมองดูชิงหยุนด้วยความคาดหวัง ชิงหยุนขมวดคิ้วเมื่อได้ยินเช่นนี้ไม่ต้องพูดถึงว่าตอนนี้เราอยู่ในช่วงสงครามคุณและฉันยังเด็กและเราจะไปที่สนามรบหลังจากเรียนจบอย่างแน่นอนเรายังมีพื้นที่ให้เติบโตอีกมากดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องเร่งรีบ ยิ่งไปกว่านั้นในเวลาเรียนจบนี้นินจาผู้ทรงพลังเช่นอาจารย์ของคุณต่างก็มีภารกิจของตนเองและไม่มีเวลาที่จะเอาใจใส่เราอาจารย์ที่เหลือเป็นเพียงอาจารย์ธรรมดาที่ไม่สามารถสอนเราได้เลย มินาโตะเราควรสงบสติอารมณ์และตั้งหลักกันเสียทีวิธีนี้เท่านั้นที่จะช่วยหมู่บ้านให้ดีขึ้นในอนาคตได้ หากพวกเขาสำเร็จการศึกษาในเวลานี้พวกเขาก็ยังไม่ทราบว่าพวกเขาจะได้รับมอบหมายให้ทำงานภายใต้นินจาที่ไม่รู้จักคนใดยิ่งไปกว่านั้นตอนนี้ยังเป็นช่วงสงครามอีกด้วยเมื่อการต่อสู้ครั้งใหญ่เกิดขึ้นนินจาที่เพิ่งสำเร็จการศึกษาเหล่านี้ก็อาจถูกเรียกตัวไปยังสนามรบ แม้ว่าเขาและมินาโตะจะเทียบได้กับจูนินบางคนในขณะนี้แต่พวกเขาก็ไม่มีประสบการณ์เลยและโอกาสเอาชีวิตรอดของพวกเขาก็ต่ำเกินไปหากพวกเขาเข้าสู่การต่อสู้ในขณะนี้ หลังจากได้ยินสิ่งที่คินยุนพูดนามิกาเซมินาโตะก็สามารถละทิ้งความคิดที่จะสำเร็จการศึกษาก่อนเวลาได้ชั่วคราวเท่านั้น ระหว่างทางไม่มีการสนทนาใดๆเกิดขึ้นหลังจากกลับถึงที่พักทั้งสองก็กลับห้องและเริ่มฝึกวิชาหุ่นยนต์กง โฆษณา ตอนที่ 22 ซึนาเดะกำลังจะจากไป เช้าวันรุ่งขึ้นชิงหยุนก็ฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ต่างๆตามปกติจากนั้นก็เดินไปที่โรงพยาบาลนินจาพร้อมกับกล่องอาหารกลางวันของเขา หลังจากการรักษาเมื่อวานนี้ทุกคนในโรงพยาบาลนินจาได้รู้จักกับชิงหยุนนินจาแพทย์ที่อายุน้อยที่สุดและทักทายเขาทีละคน ชิงหยุนตอบรับทีละคนจากนั้นก็ไปที่สำนักงานของซึนาเดะอย่างสบายๆเมื่อเห็นซึนาเดะเอนกายลงบนโต๊ะอย่างเหนื่อยล้าเพื่อพักผ่อนชิงหยุนก็ถอนหายใจและหยิบเสื้อคลุมมาใส่ให้ซึนาเดะ จากนั้นเขาก็เปลี่ยนชุดทำงานและทำการรักษาต่อเหมือนเมื่อวาน หลังจากฝึกฝนมาทั้งวันเมื่อวานนี้ชิงหยุนก็ใช้เฮียลิ่งจุดสึได้อย่างคล่องแคล่วมากขึ้นและพลังภายในของเขาก็เริ่มเข้มข้นขึ้นจากการบริโภคและฟื้นฟูอย่างต่อเนื่อง โฆษณา ยิ่งไปกว่านั้นหลังจากการฝึกเมื่อวานนี้ชิงหยุนได้ค้นพบว่าความแข็งแกร่งภายในของเขาแตกต่างจากจักระโดยพื้นฐาน จักระคือพลังงานที่สกัดมาจากเซลล์ในร่างกายของนินจาเมื่อพลังกายของนินจาหมดลงนินจาจะถูกแช่แข็งในเวลานี้หากต้องการเพิ่มความแข็งแกร่งพวกเขาสามารถเริ่มต้นด้วยการใช้วิชานินจาที่ทรงพลังเท่านั้น พลังภายในมีความแตกต่างกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากการเปลี่ยนแปลงระบบการออกกำลังกายแล้วคุณหยวนกุงไม่เพียงแต่จะดูดซับพลังงานจิตวิญญาณธรรมชาติจากโลกภายนอกได้เท่านั้นแต่ยังสามารถกลั่นกรองเซลล์ของตัวเองและเปลี่ยนให้เป็นพลังภายในได้อีกด้วย ยิ่งไปกว่านั้นการบำบัดด้วยคาถาต้องอาศัยการฝึกฝนแบบพิเศษโดยใช้จักระในการกระตุ้นการแบ่งตัวของเซลล์อย่างรวดเร็วบริเวณใกล้กับบาดแผลของผู้ได้รับบาดเจ็บส่งผลให้อาการบาดเจ็บของนินจาฟื้นตัวเร็วขึ้น จะส่งผลให้เซลล์ในร่างกายเหยื่อเกิดการแบ่งตัวจำนวนมากส่งผลให้ชีวิตเหยื่อสั้นลง อย่างไรก็ตามชิงหยุนใช้พลังภายในของเขาในการบำบัดรักษาเนื่องจากมีพลังจิตวิญญาณตามธรรมชาติแม้ว่ามันจะยังคงทำให้เกิดการแบ่งเซลล์อย่างรวดเร็วแต่พลังจิตวิญญาณตามธรรมชาติในนั้นจะซ่อมแซมผลที่ตามมาของการแบ่งเซลล์ แม้ว่าจะไม่ได้หมายความว่าชิงหยุนจะสามารถฟื้นฟูอาการบาดเจ็บของผู้บาดเจ็บได้โดยไม่เกิดความเสียหายใดๆแต่ผลข้างเคียงก็ลดลงมากกว่าครึ่งหนึ่งเมื่อเทียบกับการใช้เฮียลิ่งจุดสึร่วมกับจักระ หลังจากทราบว่าพลังภายในของเขามีผลดังกล่าวชิงหยุนก็ทำงานหนักขึ้นเพื่อรักษาผู้บาดเจ็บเพราะชิงหยุนต้องการดูว่าพลังภายในของเขามีผลกระทบแอบแฝงอะไรอีกบ้าง ชิงหยุนเก่งมากเขายังเด็กมากแต่เขามีทักษะการใช้วิชานินจาแพทย์สูงมาก ครับชิงหยุนท่านอยากพักสักหน่อยไหมอาการบาดเจ็บของผมยังไม่ร้ายแรงมากในตอนนี้ ทหารที่ได้รับบาดเจ็บมองดูใบหน้าที่เปียกเหงื่อของชิงหยุนและอดไม่ได้ที่จะพูดขึ้นเพื่อโน้มน้าวเขา ชิงหยุนได้ยินดังนั้นก็ส่ายหัวหลังจากรักษาคุณเสร็จแล้วข้าจะไปพักผ่อนจนกว่าจักระของข้าจะฟื้นฟู ขณะที่เขาพูดเขาก็รวบรวมพลังภายในของเขาไว้ในฝ่ามือแล้วกดลงบนบาดแผลของชายที่บาดเจ็บบาดแผลเริ่มหายเร็วจนสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า โฆษณาชายที่บาดเจ็บได้รับการรักษาโดยชิงหยุนและไม่สามารถช่วยได้นอกจากครางด้วยสีหน้าโล่งใจ หลังจากนั้นไม่นานหลังจากรักษาชายที่บาดเจ็บแล้วชิงหยุนก็นั่งขัดสมาธิกับที่เพื่อทำสมาธิและฟื้นฟูพลังภายในในขณะที่นินจาก็ขอบคุณเขา สิ่งที่ชิงหยุนไม่รู้ก็คือในขณะที่เขากำลังพยายามอย่างเต็มที่เพื่อรักษาผู้บาดเจ็บนั้นซารุโทบิฮิรุเซนมิโตคาโดโฮมุระและอุทาทาเนะโคฮารุก็เฝ้าดูชิงหยุนอย่างเงียบๆฮิรุเซนนี่คืออัจฉริยะนินจาที่คุณพูดถึงใช่ไหม มิโตคาโดโฮมุระไม่รู้ว่าชิงหยุนเป็นคนจากตระกูลอุจิวะจึงถามซารุโทบิฮิรุเซนด้วยความอยากรู้ ซารุโทบิฮิรุเซนมองดูชิงหยุนด้วยสายตาที่ซับซ้อนและพยักหน้า ในขณะนี้ซารุโทบิฮิรุเซนมีความรู้สึกที่ซับซ้อนมากเขาไม่รู้ว่าการปล่อยให้ซึนาเดะยอมรับชิงหยุนนั้นเป็นสิ่งที่ถูกหรือผิด เขาไม่คาดคิดว่าชิงหยุนจะมีความสามารถมากขนาดนี้ในวัยเด็กเช่นนี้เขาไม่เพียงแต่เอาชนะเพื่อนร่วมรุ่นในด้านพลังการต่อสู้เท่านั้นแต่ยังมีทักษะในการใช้วิชานินจาแพทย์ที่เหนือกว่าโจนินแพทย์บางคนอีกด้วย การสนทนากับซึนาเดะเมื่อวานนี้ทำให้ซารุโทบิฮิรุเซนตระหนักได้ว่าซึนาเดะให้ความสำคัญกับชิงหยุนมากและในใจของเธอชิงหยุนก็ได้รับการเลื่อนระดับเป็นรองเพียงนาวากิเท่านั้น อย่างไรก็ตามเขาจำได้ว่าชิงหยุนได้มอบทักษะทางกายภาพเฉพาะตัวของเขาให้กับหมู่บ้านฟรีโดยไม่ขอเงื่อนไขใดๆและตอนนี้เขาไม่สนใจความสูญเสียของตัวเองและทำงานหนักเพื่อรักษาผู้บาดเจ็บ ซารุโทบิฮิรุเซนระงับความรู้สึกที่ซับซ้อนของเขาที่มีต่อชิงหยุนและถึงกับตำหนิตัวเองในใจว่าสงสัยมากเกินไปชิงหยุนทุ่มเทให้กับหมู่บ้านอย่างสุดหัวใจและเขาไม่ควรสงสัยในความภักดีของชิงหยุน อุทาทาเนะโคฮารุเห็นว่าซารุโทบิฮิรุเซนพยักหน้าจึงมองดูชูนินด้วยสายตาที่แตกต่างออกไปแล้วถามด้วยความอยากรู้อยากเห็นดูจากอายุของเขาแล้วเขาน่าจะอายุแค่7 ขวบเท่านั้นเขาจะมีพละกำลังเทียบเท่าชูนินได้จริงหรือ มันแค่สูงขึ้นเท่านั้นไม่ใช่ต่ำลง ซารุโทบิฮิรุเซนยกมุมปากขึ้นเขาเป็นคนแรกที่ค้นพบชิงหยุนและตอนนี้เขาก็เป็นศิษย์ของเขาแล้วแม้ว่าตัวตนของชิงหยุนจะมีข้อบกพร่องอยู่บ้างแต่ชิงหยุนก็แตกต่างจากอุจิวะทั่วไปอย่างสิ้นเชิงซึ่งทำให้เขาลืมต้นกำเนิดของชิงหยุนไปโดยไม่รู้ตัว ถ้าเป็นอย่างนั้นด้วยความแข็งแกร่งและวิชานินจาแพทย์ที่ชำนาญของเขาเขาก็สามารถรักษาผู้บาดเจ็บที่ด้านหลังสนามรบได้แน่นอน อุทาทาเนะโคฮารุได้ยินดังนั้นก็มองดูซารุโทบิฮิรุเซนด้วยความตื่นเต้น ยังไม่ครับเขาอยู่ในช่วงกำลังเพิ่มพลังเราไม่ควรปล่อยให้เด็กคนนี้เผชิญกับสนามรบอันโหดร้ายเร็วเกินไปคุณไม่จำเป็นต้องพูดอะไรเพิ่มเติมผมมีแผนของตัวเองสำหรับเด็กคนนี้ บทสนทนากับซึนาเดะเมื่อวานนี้ทำให้ซารุโทบิฮิรุเซนตระหนักได้ว่าชิงหยุนเป็นสมาชิกของตระกูลอุจิวะซึ่งมีบุคลิกภาพสุดโต่ง หากปล่อยให้ชิงหยุนสัมผัสกับสนามรบเร็วเกินไปเมื่อความคิดของชิงหยุนเปลี่ยนไปก็เป็นไปได้ที่โคโนฮะจะสูญเสียพรสวรรค์ไปซึ่งไม่คุ้มค่ากับการสูญเสียไป นอกจากนี้ชิงหยุนไม่เพียงแต่เชี่ยวชาญวิชานินจาแพทย์เท่านั้นแต่ยังมีพลังที่สามารถบดขยี้เพื่อนร่วมอาชีพได้และพรสวรรค์ของเขายังน่าทึ่งอีกด้วยเขาคิดค้นเทคนิคทางกายภาพต่างๆมากมายตั้งแต่ยังเด็ก โฆษณา เมื่อชิงหยุนโตขึ้นอีกหน่อยเขาอาจจะสามารถสร้างวิชากายภาพหรือวิชานินจาที่แข็งแกร่งขึ้นได้ซึ่งเทียบได้กับระดับ A หรืออาจสูงกว่านั้นด้วยซ้ำหากชิงหยุนได้รับอนุญาตให้ไปที่สนามรบและเกิดอุบัติเหตุขึ้นโคโนฮะอาจต้องประสบกับความสูญเสียครั้งใหญ่ มิโตคาโดโฮมุระและอุทาทาเนะโคฮารุทำได้เพียงพยักหน้าอย่างช่วยไม่ได้หลังจากได้ยินสิ่งที่เขาพูดนอกจากนี้สนามรบทุกแห่งก็ไม่ได้ยากลำบากมากนักในขณะนี้ดังนั้นไม่สำคัญว่าชิงหยุนจะไปที่สนามรบหรือไม่ หลังจากดูสักพักทั้งสามคนก็ออกไปอย่างเงียบๆ ชิงหยุนไม่รู้ว่าเขากำลังถูกสมาชิก F4 3คนของโคโนฮะคอยสอดส่องเพราะเขาตั้งใจจะรักษาผู้บาดเจ็บอยู่แล้วและมีคนจำนวนมากจับตามองเขาอยู่ชิงหยุนจึงไม่สังเกตเห็นว่ามีคนแอบมองเขาเหมือนเช่นเคย หลังจากฟื้นคืนพละกำลังภายในแล้วชิงหยุนก็ยังคงรักษาผู้บาดเจ็บต่อไป เวลาผ่านไปช้ามากและผ่านไปครึ่งเดือนแล้ว ในช่วงครึ่งเดือนนี้ชิงหยุนได้รักษาผู้บาดเจ็บอย่างขยันขันแข็งทุกวัน ขณะที่เขาเชี่ยวชาญในการบำบัดด้วยคาถามากขึ้นจำนวนผู้บาดเจ็บที่ได้รับการรักษาของชิงหยุนก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆจาก30คนในตอนแรกมาเป็น40คนในตอนนี้ หลังจากเข้ารับการรักษามาครึ่งเดือนจำนวนผู้บาดเจ็บยังคงลดลงอย่างต่อเนื่องในปัจจุบันโรงพยาบาลนินจามีผู้บาดเจ็บไม่มากนัก ชิงหยุนพักผ่อนเถอะอาจารย์จะพาเธอไปกินข้าว ทันใดนั้นซึนาเดะก็เดินไปด้านหลังชิงหยุนแล้วพูดว่า ชิงหยุนพยักหน้าหลังจากได้ยินดังนี้เอาละพี่สาวอาจารย์ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเถอะฉันจะมาหลังจากรักษาลุงคนนี้แล้ว ซึนาเดะเห็นท่าทางของชิงหยุนก็พยักหน้าด้วยความพึงพอใจด้วยความช่วยเหลือของชิงหยุนในช่วงเวลานี้เธอรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นชิงหยุนยังเชี่ยวชาญในวิชานินจาการแพทย์มากขึ้นเรื่อยๆเธอพอใจมากที่มีชิงหยุนเป็นศิษย์ของเธอ ไม่นานหลังจากนั้นชิงหยุนก็รักษาชายที่บาดเจ็บแล้วหันหลังแล้วออกไปมาที่สำนักงานของซึนาเดะเปลี่ยนเสื้อผ้าและมองไปที่ซึนาเดะอาจารย์พี่สาวคุณมีอะไรจะบอกกับฉันไหม โดยปกติแล้วซึนาเดะคงไม่ค่อยว่างที่จะชวนฉันไปกินข้าวเย็นแต่จู่ๆวันนี้เขาก็ดันชวนฉันซะนี่เห็นได้ชัดว่าซึนาเดะมีอะไรจะถามฉัน ใช่แล้วพรุ่งนี้ฉันจะพาพวกนินจาที่หายดีเหล่านี้กลับสนามรบมาทานอาหารดีๆกันวันนี้เถอะ ซึนาเดะลูบหัวชิงหยุนตามนิสัยแล้วพูดเบาๆ ชิงหยุนตกใจเมื่อได้ยินเช่นนี้จากนั้นก็พยักหน้าเงียบๆถ้าอย่างนั้นพี่สาวอาจารย์โปรดระวังในสนามรบด้วยข้าพเจ้าจะรอท่านกลับมาที่โคโนฮะ อย่ากังวลเลยอาจารย์ฉันเป็นนินจาที่แข็งแกร่งมากไม่มีอะไรจะเกิดขึ้นไปกันเถอะฉันจะพาเธอไปกินบาร์บีคิววันนี้ ซึนาเดะพูดด้วยรอยยิ้มเมื่อเธอเห็นท่าทางกังวลของชิงหยุน ชิงหยุนพยักหน้าเมื่อได้ยินเช่นนี้และนึกถึงงานต้นฉบับนอกจากการเผชิญหน้ากับฮันโซแล้วซึนาเดะแทบจะไม่ได้เผชิญกับอันตรายใดๆเลยชิงหยุนสบายใจและเดินตามซึนาเดะไปอย่างช้าๆไปยังร้านบาร์บีคิว โฆษณา 23 ลาก่อนซึนาเดะ เมื่อตามซึนาเดะไปที่ร้านบาร์บีคิวชิงหยุนก็มองไปรอบๆด้วยความอยากรู้อยากเห็น เมื่อเห็นว่าทุกคนในร้านตั้งแต่พนักงานเสิร์ฟไปจนถึงเจ้าของร้านต่างก็อ้วนชิงหยุนก็รู้สึกตื้นตันพวกเขาคู่ควรที่จะเป็นตระกูลอากามิจิไม่มีใครผอมตั้งแต่หัวจรดเท้า เมื่อได้กลิ่นหอมของบาร์บีคิวปากของชิงหยุนก็เริ่มน้ำลายสอและเขากำลังรอคอยที่จะได้ลิ้มลองบาร์บีคิวอากามิชิที่โด่งดังมายาวนาน ซึนาเดะมองดูชิงหยุนแล้วมองไปรอบๆแล้วยิ้มนี่เป็นครั้งแรกของคุณที่กินบาร์บีคิวหรือเปล่า ชิงหยุนพยักหน้าหลังจากได้ยินเรื่องนี้เมื่อก่อนนี้เงินบำนาญไม่มากนักดังนั้นฉันจึงไม่เคยทานอาหารในร้านอาหารเลยโฆษณา หลังจากได้ยินคำพูดของชิงหยุนดวงตาของซึนาเดะก็ฉายแววแห่งความปวดร้าวชิงหยุนสูญเสียพ่อและแม่ไปตั้งแต่ยังเด็กมากฉันไม่รู้ว่าชิงหยุนผ่านอะไรมาบ้างในช่วงหลายปีนี้ไม่แปลกใจเลยที่ทักษะการทำอาหารของชิงหยุนจะดีมากทั้งหมดนี้เป็นเพราะชีวิต วันนี้กินเท่าไหร่ก็ได้ไม่ต้องกังวลเรื่องเงินซึนาเดะลูบหัวชิงหยุนและพูดอย่างร่าเริง ชิงหยุนพยักหน้าหลังจากได้ยินเช่นนี้และทั้งสองก็หาที่นั่งพนักงานเสิร์ฟก็เข้ามาหาซึนาเดะด้วยความกระตือรือร้นอาจารย์ซึนาเดะท่านอยู่ที่นี่แล้ววันนี้ท่านอยากกินอะไรเสิร์ฟบาร์บีคิวสูตรพิเศษของคุณตามปกติซึนาเดะสั่งพนักงานเสิร์ฟอย่างขี้เกียจ กรุณารอสักครู่ฉันจะเสิร์ฟให้คุณทันทีเมื่อได้ยินเช่นนี้พนักงานเสิร์ฟก็ยิ้มและเดินไปที่ห้องครัวเพื่อสั่งเสิร์ฟซึนาเดะ คุณครูมาที่นี่บ่อยไหมชิงหยุนเห็นว่าพนักงานเสิร์ฟที่นี่คุ้นเคยกับซึนาเดะทุกคนจึงถามด้วยความอยากรู้ ร้านบาร์บีคิวที่เป็นเจ้าของโดยตระกูลอากามิจิแห่งนี้มีชื่อเสียงมากในโคโนฮะหลังจากทำภารกิจเสร็จสิ้นจิรายะโอโรจิมารุและฉันมักจะมาทานอาหารเย็นที่นี่เสมอ ฉันค่อยๆคุ้นเคยกับคนพวกนี้คุณลองชิมพวกเขาได้ภายหลังก็ได้พวกเขาไม่ได้ด้อยไปกว่าทักษะการทำอาหารของคุณเลยซึนาเดะได้ยินดังนั้นก็ยิ้มเล็กน้อยแล้วอธิบาย หลังจากชิงหยุนได้ยินคำพูดของซึนาเดะแววตาของความคาดหวังก็ปรากฏขึ้นในดวงตาของเขาในฐานะนักชิมรุ่นพี่ความฝันในชีวิตที่แล้วของเขาคือการได้ลองชิมอาหารรสเลิศทั้งหมดในโลกนี้ตอนนี้ที่เขาได้เดินทางไปยังโลกโฮคาเนะแล้วเขาจึงเกิดความอยากรู้เกี่ยวกับอาหารรสเลิศของโลกนี้โดยธรรมชาติ โฆษณา ไม่นานพนักงานเสิร์ฟก็นำรถเข็นมาที่โต๊ะเปิดไฟบนโต๊ะทาน้ำมันบนจานให้ทั้งสองคนแล้วพูดกับซึนาเดะว่าท่านซึนาเดะจานของคุณพร้อมแล้วถ้าต้องการอะไรก็โทรหาฉันได้เลย เมื่อได้ยินเช่นนี้ซึนาเดะก็พยักหน้าโบกมือส่งสัญญาณให้อีกฝ่ายออกไปจากนั้นมองไปที่ชิงหยุนแล้วพูดว่ามาลองบาร์บีคิวนี่สิ เมื่อได้ยินเช่นนี้ชิงหยุนก็หยิบตะเกียบที่ใช้เสิร์ฟขึ้นมาอย่างไม่เป็นพิธีรีตองและวางชิ้นเนื้อลงบนกระทะย่างเขาจ้องไปที่เตาบาร์บีคิวเมื่อเขาเห็นคราบน้ำมันบนเนื้อชิงหยุนก็พลิกชิ้นเนื้อทีละชิ้น ไม่นานกลิ่นบาร์บีคิวก็เริ่มลอยฟุ้งชิงหยุนหยิบบาร์บีคิวสองสามชิ้นมาให้ซึนาเดะก่อนแล้วจึงเริ่มกินบาร์บีคิวอย่างช้าๆ บาร์บีคิวของเผ่าอากามิจิสมกับชื่อเสียงจริงๆเนื้อหั่นเป็นชิ้นๆนุ่มลิ้นจับคู่กับซอสสูตรพิเศษของเผ่าอากามิจิบวกกับฝีมือบาร์บีคิวอันยอดเยี่ยมของชิงหยุนทำให้ปากของชิงหยุนเต็มไปด้วยน้ำมัน น่าเสียดายที่นี่เป็นสถานที่สาธารณะและเขาไม่สามารถดื่มแอลกอฮอล์ได้ทำให้ชิงหยุนรู้สึกเสียใจมาก ซึนาเดะมองดูท่าทางเสียใจของชิงหยุนด้วยความขบขันลูกศิษย์ของเขาคนนี้ก็เหมือนกับตัวเขาเองและไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้หากปราศจากแอลกอฮอล์ในวัยเด็กเช่นนี้เขาสามารถดื่มได้ดีกว่าตัวเองเขาไม่รู้จริงว่าโครงสร้างร่างกายของเขาเป็นอย่างไร มื้ออาหารใช้เวลามากกว่า1ชั่วโมงจึงจะเสร็จชิงหยุนตบท้องของเขาและมองไปที่ซึนาเดะแล้วพูดว่าขอบคุณสำหรับการต้อนรับนะครับอาจารย์ ซึนาเดะกรอกตาเมื่อได้ยินเช่นนั้นไปย่อยอาหารกันเถอะ เมื่อพูดจบเขาก็ยืนขึ้นและออกจากร้านบาร์บีคิวอากามิจิพร้อมกับชิงหยุน ขณะนี้ท้องฟ้าเริ่มมืดลงโคมไฟถูกแขวนไว้ตามร้านค้าทั้งสองข้างถนนส่องสว่างไปทั่วถนนโคโนฮาชิงหยุนและซึนาเดะกำลังเดินเล่นอยู่บนถนนทั้งสองต่างไม่ได้พูดคุยกันพวกเขาต่างก็เพลิดเพลินไปกับชีวิตที่สงบสุขในขณะนั้นอย่างเงียบๆก่อนที่พวกเขาจะรู้ตัวซึนาเดะก็พาชิงหยุนไปที่หินโฮคาเงะในขณะนี้หินโฮคาเงะถูกแกะสลักด้วยหัวของเซนจูฮาชิรามะเซนจูโทบิรามะและซารุโทบิฮิรุเซนซึนาเดะและชิงหยุนยืนอยู่บนหัวของเซนจูโทบิรามะรู้สึกถึงสายลม หลังจากผ่านไปสักพักซึนาเดะก็มองไปที่ชิงหยุนและพูดว่าชิงหยุนความฝันของเธอคืออะไร ชิงหยุนตกตะลึงเมื่อได้ยินเรื่องนี้ซึนาเดะน่าจะรู้ว่าความฝันของเขาคืออะไรท้ายที่สุดแล้วเนื่องจากซารุโทบิฮิรุเซนพาซึนาเดะและคนอื่นๆมาหาเขาเขาจึงจะบอกข่าวนี้กับซึนาเดะอย่างแน่นอนแต่ทำไมซึนาเดะถึงถามแบบนี้ คุณครูความฝันของผมคือการมีชีวิตหรือแข็งแกร่งขึ้นและปกป้องชีวิตของตัวเองและเพื่อนๆผมสูญเสียพ่อแม่ไปเมื่อตอนยังเด็กและอาศัยอยู่เพียงลำพังในเผ่าอุจิวะท่าทีเฉยเมยของสมาชิกเผ่าทำให้ผมรู้สึกตื่นตระหนกตลอดเวลา เมื่อท่านรับข้าพเจ้าเป็นศิษย์แล้วท่านก็ควรทราบเรื่องในอดีตของข้าพเจ้า ในเวลานั้นร่างกายของฉันยังอ่อนแอและฉันไม่สามารถกลั่นจักระได้เลยไม่ต้องพูดถึงการฝึกฝนทักษะทางกายภาพของตระกูลอุจิวะเลย ผมรู้สึกหวาดกลัวทุกวันกลัวว่าวันหนึ่งผมจะต้องตายอยู่ที่ไหนสักแห่ง ต่อมาฉันก็พยายามค้นหาวิธีที่จะเปลี่ยนแปลงร่างกายที่อ่อนแอของตัวเองและในที่สุดฉันก็ได้สร้างไทชิขึ้นมาโดยบังเอิญ หลังจากฝึกฝนทั้งฝนตกและแดดออกเป็นเวลา3ปีร่างกายของฉันก็ค่อยๆดีขึ้นเพราะไทชิ ในที่สุดฉันก็ตัดสินใจทิ้งครอบครัวและใช้ชีวิตอยู่เพียงลำพังริมป่าแห่งความตาย จากนั้นฉันก็ได้รู้จักเพื่อนคนแรกของฉัน โฆษณา การปรากฏตัวของมินาโตะทำให้ชีวิตของฉันสดใสขึ้นและรอยยิ้มอันสดใสของเขาก็ทำให้ฉันรู้สึกอบอุ่นขึ้นเล็กน้อยฉันอยากปกป้องชีวิตที่สงบสุขนี้ดังนั้นฉันจะทำงานหนักต่อไป พยายามทำให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นเมื่อคุณแข็งแกร่งเพียงพอแล้วคุณจึงจะปกป้องตัวเองและเพื่อนๆได้ ชิงหยุนบอกซึนาเดะทุกอย่างยกเว้นเรื่องเกี่ยวกับระบบ หลังจากได้ยินคำพูดของชิงหยุนซึนาเดะก็มองไปที่ชิงหยุนด้วยความมึนงง แม้ว่าเธอจะรู้เรื่องราวในอดีตของชิงหยุนบ้างแต่เธอก็ไม่คาดคิดว่าชิงหยุนจะต้องทนทุกข์ทรมานมากขนาดนี้ดวงตาของเธอค่อยๆอ่อนลงเด็กน้อยอาจารย์ของคุณจะปกป้องคุณในอนาคตดังนั้นคุณไม่จำเป็นต้องทำงานหนักขนาดนั้น ชิงหยุนมองซึนาเดะด้วยอารมณ์และพยักหน้าอย่างหนักแน่นตอนนี้อาจารย์ปกป้องฉันและฉันก็จะปกป้องอาจารย์เมื่อฉันโตขึ้นด้วย ซึนาเดะได้ยินดังนั้นก็ลูบหัวชิงหยุนโอเคมันสายแล้วกลับไปนอนได้แล้ว เอาละคุณครูพี่สาวไปก่อนนะคะหนูต้องไปซื้อของที่ตลาด ชิงหยุนกล่าวขณะมองซึนาเดะด้วยรอยยิ้ม เมื่อได้ยินเช่นนี้ซึนาเดะก็ไม่ได้ถามชิงหยุนว่าเขาต้องการซื้ออะไรหลังจากให้คำสั่งสองสามอย่างแก่ชิงหยุนแล้วเขาก็หันหลังแล้วเดินไปยังดินแดนของเผ่าเซนจู ชิงหยุนมองแผ่นหลังที่หายไปของซึนาเดะแล้วถอนหายใจ ซึนาเดะก็เป็นเด็กสาวยากจนคนหนึ่งเช่นกัน ญาติของเธอเสียชีวิตทีละคนคนแรกคืออุซึมากิมิโตะจากนั้นคือแฟนของเธอและสุดท้ายแม้แต่น้องชายของเธอก็เสียชีวิตด้วย และการตายของพวกเขาเป็นเรื่องน่าเศร้าใจ ไม่เพียงแต่ใบหน้าของเขาที่ถูกระเบิดจนไม่สามารถจดจำได้เท่านั้นแต่แม้แต่เครื่องในของเขาเองก็ถูกทำให้เป็นรูพรุนด้วย การเสียชีวิตของนาวากิและคาโตะดันยังทำให้ซึนาเดะต้องทนทุกข์ทรมานจากโรคกลัวเลือดอีกด้วย หลังจากเงียบไปครู่หนึ่งชิงหยุนก็ส่ายหัวและสลัดความคิดที่ฟุ้งซ่านออกไป ในขณะนี้เขายังคงอ่อนแอมากและแม้ว่าเขาต้องการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเขาก็ไม่มีพลัง เขาคงจะต้องทำงานหนักขึ้นในการเพาะปลูกในอนาคต เมื่อเขาแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้นเขาจึงสามารถเปลี่ยนแปลงโศกนาฏกรรมต่างๆในงานต้นฉบับได้ เขาใช้ทักษะหั่นทองคำเพื่อวิ่งไปที่ตลาดด้วยความเร็วสูงในไม่ช้าชิงหยุนก็มาถึงตลาดและซื้อแป้งและเครื่องปรุงรสมาบ้าง หลังจากกลับมาถึงที่พักของเขาในป่าแห่งความตายชิงหยุนก็ตรวจสอบกับดักและพบสัตว์ตัวเล็กๆบางตัวอยู่ข้างในชิงหยุนฆ่าสัตว์เหล่านั้นทันทีแล้วเริ่มนวดแป้ง นามิคาเซมินาโตะจ้องมองร่างยุ่งๆของชิงหยุนแล้วถามด้วยความสับสนพี่ชายมันดึกมากแล้วพี่ชายทำอะไรอยู่ พรุ่งนี้อาจารย์ซึนาเดะจะนำกำลังเสริมกลับไปที่สนามรบฉันคิดว่าจะทำอาหารแห้งให้เธอกินเพื่อที่เธอจะได้กินอิ่มเมื่อเธอออกไปทำภารกิจในอนาคต ซึนาเดะปฏิบัติต่อเขาดีมากดังนั้นชิงหยุนจึงอยากทำทุกอย่างเพื่อซึนาเดะ นามิคาเซมินาโตะได้ยินดังนั้นก็พยักหน้าและช่วยชิงหยุนทำมัน หลังจากคืนที่วุ่นวายกองเนื้อสับขนาดใหญ่ก็ถูกเตรียมโดยชิงหยุนและนามิคาเซมินาโตะในตอนรุ่งสางชิงหยุนเห็นว่าใกล้ถึงเวลาแล้วเขาจึงบรรจุเนื้อสับลงในถุงทักทายนามิคาเซมินาโตะจากนั้นก็ใช้โกลเด้นกูสคุงฟูวิ่งไปที่ทางเข้าหมู่บ้านโคโนฮะ โฆษณา บทที่ 24 ระบบการให้รางวัลอันเอื้อเฟื้อ ไม่นานหลังจากนั้นชิงหยุนก็ปรากฏตัวที่ทางเข้าหมู่บ้านโคโนฮะด้วยเหงื่อที่ไหลโชกบนใบหน้าแน่นอนว่ามีนินจาจำนวนมากมารวมตัวกันที่ทางเข้าในเวลานี้ เฮเสี่ยวชิงหยุนคุณมาทำอะไรที่นี่ ผู้บาดเจ็บส่วนใหญ่ได้รับการรักษาโดยชิงหยุนเมื่อเห็นชิงหยุนเข้ามานินจาวัยกลางคนคนหนึ่งก็ถามด้วยความอยากรู้ ลุงคุณเห็นครูของฉันไหมชิงหยุนสูดลมหายใจเข้าและมองดูนินจาวัยกลางคนแล้วถาม โฆษณา ท่านซึนาเดะเธอกำลังคุยกับท่านโฮคาเนะและผู้อาวุโสบางคนที่ยืนอยู่ข้างหน้า ชิงหยุนได้ยินดังนั้นก็วิ่งไปข้างหน้าด้วยความเร็วสูงสุดขอบคุณนะลุง ในไม่ช้าชิงหยุนก็มาถึงด้านหน้าของทีมและเห็นซึนาเดะซารุโทบิฮิรุเซนและคนวัยกลางคนอีกสองคนชายหนึ่งคนหญิงหนึ่งคนกำลังพูดคุยกันเรื่องอะไรบางอย่าง ท่านโฮคาเนะอาจารย์ครับรบกวนท่านสักครู่ได้ไหมครับชิงหยุนตะโกนมาจากที่ไกลๆ ซึนาเดะซารุโทบิฮิรุเซนมิโตคาโดโฮมุระและอุทาทาเนะโคฮารุมองไปทางเสียงและพบว่าเป็นชิงหยุน เสี่ยวชิงหยุนคุณมาส่งอาจารย์ของคุณเหรอซารุโทบิฮิรุเซนเห็นชิงหยุนแล้วก็มีความรู้สึกประหลาดใจฉายชัดในดวงตาของเขาและเขาก็ถามด้วยความอยากรู้ คุณปู่โฮคาเนะผมมาส่งอาจารย์ของผมแล้วก็เลยให้บางอย่างกับท่าน ชิงหยุนพยักหน้าและอธิบายให้ซารุโทบิฮิรุเซนฟังก่อนที่จะมองไปที่ซึนาเดะ จะให้ผมทำอะไรครับหนูน้อย ซึนาเดะมองชิงหยุนด้วยความอยากรู้อยากเห็นเธอไม่เข้าใจเลยว่าชิงหยุนกำลังทำอะไรอยู่ คุณครูพี่สาวนี่คืออาหารแห้งที่มินาโตะกับฉันเตรียมไว้ข้ามคืนคุณสามารถใส่ไว้ในม้วนหนังสือปิดผนึกได้คุณจะได้ใช้มันเพื่อเติมท้องของคุณเมื่อคุณออกไปทำภารกิจคุณไม่จำเป็นต้องกินอาหารที่ไม่อร่อยเหล่านี้ชิงหยุนส่งถุงขนาดใหญ่ให้ซึนาเดะแล้วอธิบายว่าข้างในมีอะไรอยู่ โฆษณา ซึนาเดะรับมัดกระดาษมาเปิดออกดูเส้นก๋วยเตี๋ยวที่จัดเรียงอย่างเรียบร้อยข้างในแล้วเห็นว่าดวงตาของชิงหยุนแดงก่ำ นางรอดไม่ได้ที่จะนั่งยองๆลงและจูบหน้าผากชิงหยุนขอบคุณนะชิงหยุนนี่เป็นของขวัญอำลาที่ดีที่สุดที่ข้าเคยได้รับ จงอยู่ที่โคโนฮะอย่างสบายใจและรอให้อาจารย์กลับมา ซารุโทบิฮิรุเซนมิโตคาโดโฮมุระและอุทาทาเนะโคฮารุเห็นสิ่งนี้และคิดว่าเด็กคนนี้แตกต่างจากคนของตระกูลอุจิวะจริงๆ ชิงหยุนตกตะลึงกับการจูบของซึนาเดะจากนั้นเขาก็เกาศีรษะของเขาและยิ้ม ชายชราดูแลชิงหยุนให้ดีและอย่าปล่อยให้ชิงหยุนถูกละเมิดไม่เช่นนั้นเมื่อข้ากลับมาเจ้าจะต้องเดือดร้อนแน่ หลังจากจูบชิงหยุนแล้วซึนาเดะก็ยืนขึ้นกลับมามีความแข็งแกร่งเหมือนเช่นเคยและสั่งสอนซารุโทบิฮิรุเซน อย่ากังวลเลยชิงหยุนมีความมุ่งมั่นแน่วแน่ฉันจะดูแลเขาเป็นอย่างดีส่วนเจ้าก็ต้องระวังตัวในสนามรบด้วย ซารุโทบิฮิรุเซนให้คำมั่นกับซึนาเดะ เมื่อได้ยินเช่นนี้ซึนาเดะก็พยักหน้ามองไปที่ชิงหยุนอีกครั้งจากนั้นดวงตาของเขาก็มั่นคงขึ้นยกมือขวาขึ้นและตะโกนว่าไปกันเถอะ หลังจากที่ซึนาเดะตะโกนเสียงดังนินจานับร้อยและขบวนเสบียงก็ค่อยๆออกจากหมู่บ้านโคโนฮะ ชิงหยุนยืนอยู่ข้างๆซารุโทบิฮิรุเซนคอยดูทีมจนกระทั่งทีมหายไปจากสายตาของเขาจากนั้นเขาก็กลับมามีสติอีกครั้งและโบกมือให้ซารุโทบิฮิรุเซนคุณปู่โฮคาเนะมันสายแล้วผมต้องไปโรงพยาบาลนินจาเพื่อรักษาผู้บาดเจ็บลาก่อนซารุโทบิฮิรุเซนมองไปที่ชิงหยุนพยักหน้าด้วยความพึงพอใจและพูดด้วยท่าทีใจดีไป ชิงหยุนโค้งคำนับซารุโทบิฮิรุเซนมิโตคาโดโฮมุระและอุทาทาเนะโคฮารุจากนั้นใช้เทคนิคผ่านทองคำและวิ่งไปทางโรงพยาบาลนินจา ฮิรุเซนเด็กคนนี้เก่งจริงๆคุณต้องฝึกเขาให้ดี อุทาทาเนะโคฮารุจ้องมองไปยังด้านหลังของชิงหยุนที่กำลังเดินจากไปจากนั้นจึงพูดคุยกับซารุโทบิฮิรุเซนอย่างช้าๆซารุโทบิฮิรุเซนได้ยินดังนั้นก็ไม่พูดอะไรแต่พยักหน้าเบาๆเพื่อแสดงว่าเข้าใจ อีกด้านหนึ่งบนโขดหินโฮคาเนะหญิงสาวสวยคนหนึ่งมองเห็นผ่านลูกแก้วคริสตัลที่ชิงหยุนบอกลาซึนาเดะและมอบของขวัญอำลาให้กับเธอ นางจ้องไปที่ชิงหยุนด้วยแววตาที่เปลี่ยนไปในดวงตาที่ขึ้นขึ้นลงลงของเธอและนางไม่ได้ละสายตาไปจนกระทั่งชิงหยุนเดินเข้าไปในโรงพยาบาลนินจา เด็กคนนี้ดูแตกต่างจากอุจิวะธรรมดามากเขาเป็นคนจิตใจดีแต่ หญิงสาวสวยพึมพำกับตัวเองเธอเคยได้ยินซึนาเดะพูดถึงชิงหยุนหลายครั้งและเมื่อเร็วๆนี้คุชินะก็มาพูดถึงการกระทำของชิงหยุนที่อยู่รอบตัวเธอด้วย เธอสืบหาประสบการณ์ของชิงหยุนโดยเฉพาะท้ายที่สุดแล้วชิงหยุนก็เป็นสมาชิกของกลุ่มอุจิวะมาโดยตลอดและคุชินะคือผู้ที่จะสืบทอดเจตนารมณ์ของเธอและกลายเป็นจินชูริกิเก้าหางในอนาคตดังนั้นเธอจึงรอดไม่ได้ที่จะใส่ใจเขา โฆษณา ฉากที่อุจิวะอาศัยเนตรวงแหวนเพื่อควบคุมปีศาจจิ้งจอกเก้าหางยังคงชัดเจนอยู่ในใจของเธอ พลังของซูซาโนะและเก้าหางที่รวมกันนั้นรุนแรงมาก หากสามีของเธอไม่ได้แสดงท่าไม้พันมือในตอนนั้นโคโนฮะคงถูกอุจิวะมาดาระทำลายไปแล้ว อย่างไรก็ตามแม้หลังจากการต่อสู้กับอุจิวะมาดาระสามีของเธอได้รับบาดเจ็บจนไม่สามารถแก้ไขได้และเสียชีวิตในเวลาไม่นานหลังจากนั้น เมื่อคิดถึงร่างที่เป็นเหมือนเทพเจ้าและชอบควบคุมผู้อื่นนั้นอุซึมากิมิโตะก็รู้สึกกังวล อีกด้านหนึ่งชิงหยุนไม่รู้ว่าบอสที่แข็งแกร่งที่สุดในหมู่บ้านโคโนฮะกำลังสนใจเขาอยู่ หลังจากเข้าโรงพยาบาลนินจาแล้วเขาก็ตรวจผู้บาดเจ็บก่อนหน้านี้ หลังจากเห็นว่าไม่มีปัญหาใหญ่ใดๆเขาก็พูดคุยกับพยาบาลไม่กี่คำและกลับไปยังป่าแห่งความตายเพียงลำพัง ขณะนี้ผู้บาดเจ็บส่วนใหญ่ได้รับการรักษาแล้วและส่วนใหญ่ได้กลับสู่สนามรบพร้อมกับซึนาเดะแล้วส่วนผู้ที่ยังอยู่ในโรงพยาบาลนินจาส่วนใหญ่ก็พิการ แม้ว่าวิชานินจาทางการแพทย์จะมีความมหัศจรรย์แต่สำหรับอาการบาดเจ็บบางประเภทเช่นแขนขาที่หายไปหากดึงส่วนที่หายไปกลับมาและได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีก็อาจฟื้นตัวได้อย่างไรก็ตามหากใช้เวลานานเกินไปเซลล์ในแผลจะตายหมดและแม้แต่วิชานินจาทางการแพทย์ก็ไม่สามารถฟื้นตัวได้ หลังจากกลับมายังที่พักของเขาในป่าแห่งความตายชิงหยุนก็นั่งอยู่บนเตียงโดยหลับตาและมุ่งความสนใจไปที่ระบบ ติงขอแสดงความยินดีกับเจ้าภาพด้วยครับที่ทำภารกิจหมอใจดีสำเร็จแล้ว ภารกิจนี้รักษาพวกนินจาได้สำเร็จถึง635นายรวมถึงนินจาที่บาดเจ็บสาหัส266นายนินจาที่บาดเจ็บปานกลาง129นายและนินจาที่บาดเจ็บเล็กน้อย239นาย ภารกิจได้สำเร็จลุล่วงไปอย่างสมบูรณ์แบบ คุณต้องการที่จะรับรางวัลหรือไม่ คำบรรยายงานนี้ปรากฏขึ้นในใจของชิงหยุนหลังจากที่เขาส่งซึนาเดะไปในวันนี้แต่มีคนอยู่รอบๆมากเกินไปในเวลานั้นชิงหยุนจึงไม่สนใจมันตอนนี้ที่เขามีเวลาว่างชิงหยุนจึงเลือกที่จะรับรางวัลโดยธรรมชาติ ติงขอแสดงความยินดีกับเจ้าภาพที่ได้รับสูตรทำไวหัวเราะของพระพุทธเจ้าวิชาศักดิ์สิทธิ์เก้าอย่างเทคนิคนิ้วดาบศักดิ์สิทธิ์6เส้นเมริเดียนและลีปอไมโครสเต็ปการก้าวเท้าเบา หลังจากได้ยินรางวัลของระบบดวงตาของชิงหยุนก็แสดงท่าทีประหลาดใจเล็กน้อยเขาฝึกฝนคุนหยวนกุงจนสมบูรณ์แบบแล้วซึ่งเป็นระดับสูงสุดขององค์การฝึกฝนฟังก์ชันคุนหยวนแม้ว่าเขาจะยังเพิ่มความแข็งแกร่งภายในได้ช้ามากแต่ก็ช้ากว่าเมื่อก่อนมาก แต่ตอนนี้ระบบได้ตอบแทนฉันด้วยทักษะขั้นสูงยิ่งขึ้นหากฉันสามารถเปลี่ยนพลังงานภายในของฉันให้เป็นพลังงานภายในเก้าอย่างพลังของนินจาที่ฉันแสดงจะต้องยิ่งใหญ่ขึ้นอย่างแน่นอน นอกจากนี้นอกเหนือจากศิลปะศักดิ์สิทธิ์เก้าอย่างแล้วดาบศักดิ์สิทธิ์6เส้นเมริเดียนและการก้าวย่างแห่งแสงหลิงโปยังสามารถเพิ่มความสามารถในการต่อสู้จริงได้อย่างมากอีกด้วย หากในอนาคตใครก็ตามมีความเข้าใจเกี่ยวกับนินจาอย่างลึกซึ้งมากขึ้นและผสมผสานนินจาบางอย่างเข้ากับดาบศักดิ์สิทธิ์แห่งเส้นเมริเดียนทั้ง6บางทีคนนั้นอาจสร้างท่าที่ไม่ต้องใช้ผนึกมือและในเวลาเดียวกันก็ยังมีพลังงานดาบอยู่ด้วย ส่วนไวน์หัวเราะของพระพุทธเจ้าถ้าชิงหยุนจำไม่ผิดไวน์นี้เป็นไวน์สมุนไพรชนิดหนึ่งที่สามารถเพิ่มความแข็งแกร่งภายในได้หลังจากดื่มครั้งแรกความแข็งแกร่งภายในจะเพิ่มขึ้นหลายเปอร์เซ็นต์ซึ่งเทียบได้กับการฝึกฝนอย่างหนักเป็นเวลาหลายปี เขาเก็บรางวัลทั้งหมดอย่างรวดเร็วทันใดนั้นข้อมูลต่างๆก็ไหลเข้ามาในใจของชิงหยุนอย่างต่อเนื่องและชิงหยุนก็รับและทำความเข้าใจอย่างรวดเร็วหลังจากนั้นไม่นานชิงหยุนก็ค่อยๆลืมตาขึ้น หลังจากตรวจสอบรางวัลต่างๆแล้วชิงหยุนก็ไม่รีบร้อนที่จะฝึกฝนเพราะเขาต้องการปรุงไวน์เสียงหัวเราะของพระพุทธเจ้าก่อนและจากนั้นจึงเริ่มฝึกฝนศิลปะศักดิ์สิทธิ์เก้าอย่าง หลังจากคิดดูแล้วชิงหยุนก็ยืนขึ้นและเดินไปทางโรงพยาบาลนินจา ฉันทำงานฟรีที่โรงพยาบาลนินจาและอาจารย์ของฉันคือซึนาเดะถ้าฉันไปโรงพยาบาลเพื่อซื้อสมุนไพรมารักษาคนพวกนั้นก็ไม่น่าจะทำให้ฉันลำบาก โฆษณา 15 ผลกระทบจากผีเสื้อ ชิงหยุนมาที่โรงพยาบาลนินจาและพบกับนาราเติ้งจื้อผู้รับผิดชอบในการจัดการวัตถุดิบยาและกล่าวว่าลุงนาราฉันขอเอาวัตถุดิบยาบางส่วนไปทำการวิจัยได้ไหม นาราเติ้งจื้อตกตะลึงเมื่อได้ยินเช่นนี้เมื่อมองไปที่ร่างเล็กๆเขาก็จำชิงหยุนได้เป็นธรรมดาเขาเคยรักษาทหารที่บาดเจ็บจำนวนมากในช่วงเวลานี้แม้แต่พวกนินจาบางคนที่ไม่ได้ไปที่สนามรบแต่ได้รับบาดเจ็บขณะปฏิบัติภารกิจภายนอกก็ได้รับการรักษาโดยชิงหยุน ชิงหยุนมีทักษะด้านวิชานินจาแพทย์เป็นอย่างดีและเขายังเป็นศิษย์ของซึนาเดะด้วยหลังจากคิดอยู่ครู่หนึ่งนาราเติ้งจือก็มองไปที่ชิงหยุนแล้วพูดว่าโอเคแต่อย่ามากเกินไปถ้าเจ้าต้องการวัตถุดิบยาจำนวนมากเจ้าต้องมีลายเซ็นของโฮคาเงะเสียก่อนจึงจะมอบให้เจ้าได้ ชิงหยุนพยักหน้าหลังจากได้ยินดังนี้ลุงนาราข้าแค่ต้องการสมุนไพรบางส่วนสำหรับการทดลองข้าไม่ต้องการมากเกินไปโปรดช่วยข้าค้นหามันด้วยได้แก่หญ้าทองคำม่วงดอกไม้ส่องแสงราตรีเห็ดหลินจือไฟและหญ้าสงบจิตใจโฆษณาขณะที่เขาพูดอย่างนั้นเขาก็บอกนาราเต็งจื้อถึงวัตถุดิบยาที่จำเป็นสำหรับไวน์เสียงหัวเราะของพระพุทธเจ้า หลังจากฟังสิ่งนี้ดวงตาของนาราเต็งจือก็เปล่งประกายด้วยความสงสัยตระกูลนาราเป็นผู้ค้าวัตถุดิบยารายใหญ่ที่สุดในโคโนฮะในฐานะผู้อาวุโสของตระกูลนาราเขาคุ้นเคยกับผลทางยาของวัตถุดิบยาเป็นอย่างดี สมุนไพรที่ชิงหยุนต้องการยกเว้นหญ้าสงบประสาทล้วนเป็นสมุนไพรที่สามารถเพิ่มพลังจักระเขาอยากทำการทดลองอะไร อย่างไรก็ตามโคโนฮะให้ความสำคัญกับนินจาแพทย์เป็นอย่างมากนินจาแพทย์แต่ละคนจะได้รับโควต้าของวัตถุดิบยาในแต่ละปีเพื่อให้นินจาแพทย์เหล่านี้สามารถค้นคว้าใบสั่งยาต่างๆได้ แม้ว่าชิงหยุนจะไม่ใช่นินจาแพทย์แต่เขาก็มีทักษะในการใช้วิชานินจาแพทย์เป็นอย่างดีไม่น้อยหน้านินจาแพทย์ทั่วไปนอกจากนี้ชิงหยุนยังเป็นศิษย์ของซึนาเดะอีกด้วยตราบใดที่ไม่จำเป็นต้องใช้วัตถุดิบยาจำนวนมากเขาก็ยังให้ความสะดวกสบายบางอย่างแก่ชิงหยุนได้ โดยไม่ต้องคิดนานนาราเทิงจื้อหันกลับมาเปิดคลังวัตถุดิบยาและหยิบวัตถุดิบยาที่ชิงหยุนต้องการออกมา ขอบคุณครับลุงนาระชิงหยุนรับสมุนไพรที่นาราเทิงจื้อยื่นให้เขาขอบคุณเขาและหันหลังเดินไปทางตลาด ในไม่ช้าชิงหยุนก็ซื้อข้าวสารยีสต์และโถไวน์และกลับไปยังที่พักของเขาในป่าแห่งความตาย จากนั้นตามวิธีการผลิตไวน์ฟอกเซียวข้าวจะถูกบดเพื่อทำโคจิจากนั้นต้มน้ำในหม้อล้างข้าวที่บดแล้วจากนั้นเริ่มนึ่งและปรุง กระบวนการผลิตไวน์มีความซับซ้อนมาก แม้ว่าชิงหยุนจะสามารถซื้อไวน์สำเร็จรูปได้เช่นกันแต่ปริมาณแอลกอฮอล์ในสาเกของเซียวรีโดยทั่วไปจะไม่สูง นอกจากนี้ต้นไม้เทคโนโลยีของโลกโฮคาเนะยังคดเคี้ยวมากและไม่มีเทคนิคสมัยใหม่หลายอย่างที่สามารถใช้งานได้ สิ่งของเช่นไวน์ล้วนทำด้วยมือ ไม่มีเหล้ากลั่นด้วยและชิงหยุนก็ไม่เคยชินกับการดื่มเหล้าประเภทนั้นดังนั้นเขาจึงเริ่มกลั่นมันด้วยตัวเอง เวลาผ่านไปอย่างช้าๆและหลังจากนึ่งครบ9รอบข้าวเน่าก็ถูกแผ่ออกให้เย็นลง จนกระทั่งมืดค่ำชิงหยุนจึงใส่ข้าวที่เย็นแล้วลงในโถไวน์และเติมยีสต์ลงไป จากนั้นตามวิธีการผลิตไวน์ฟอกเซียววัตถุดิบที่เป็นยาจะถูกบดและแบ่งเท่าๆกันใส่ในขวดไวน์เหล่านี้ พี่ชายคุณกำลังทำอะไรอยู่โฆษณา นามิกาเซมินาโตะถามด้วยความอยากรู้เมื่อเขาเห็นโถไวน์กระจัดกระจายอยู่บนพื้นด้านนอกหลังจากกลับมาจากโรงเรียน กำลังกลั่นไวน์อยู่มินาโตะคุณมาช่วยฉันขุดหลุมพอดีเลย ชิงหยุนมองดูนามิคาเซมินาโตะแล้วยิ้มมันคงเป็นเรื่องเสียของถ้าเขาจะไม่ใช้แรงงานฟรีที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้ มินาโตะเกาหัวชิงหยุนบ้าไปแล้วที่ดื่มแอลกอฮอล์เขาปรุงไวน์เองจริงๆ แต่เมื่อมองไปที่ท่าทางมั่นใจของชิงหยุนนามิคาเซมินาโตะกลับเริ่มขุดหลุมตามคำพูดของชิงหยุน ทั้งสองคนเริ่มทำงานและในไม่ช้าพวกเขาก็ขุดหลุมขนาดใหญ่ที่ลึกถึง10 เมตรชิงหยุนวางโถไวน์ลงในหลุมจากนั้นจึงค่อยๆเติมดินลงไป หลังจากทำสิ่งทั้งหมดนี้แล้วชิงหยุนก็เช็ดเหงื่อออกจากศีรษะและนั่งลงบนพื้น พี่ชายไวน์ที่คุณชงดื่มได้ไหมนามิกาเซมินาโตะยังคงไม่เชื่อว่าชิงหยุนสามารถปรุงไวน์ได้ ชิงหยุนได้ยินดังนั้นก็มองดูนามิคาเซมินาโตะอย่างลึกลับมินาโตะยังไม่เชื่อข้าไวน์ที่ข้าทำนี้เป็นไวน์ที่ดีที่สุดในโลกอย่างแน่นอนและมันจะมีประโยชน์อย่างมากต่อการกลั่นจักระของเรา นามิคาเซมินาโตะได้ยินดังนั้นก็จ้องไปที่ชิงหยุนด้วยตาที่เบิกกว้างจากนั้นจึงถามด้วยความตื่นเต้นว่าจริงเหรอ ชิงหยุนมองดูนามิคาเซมินาโตะที่ตื่นเต้นด้วยท่าทางสับสนแม้ว่านามิคาเซมินาโตะจะฝึกฝนอย่างขยันขันแข็งในอดีตแต่เขากลับไม่กระตือรือร้นเท่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้น นามิคาเซมินาโตะเห็นว่าชิงหยุนมองมาที่เขาอย่างแปลกๆและรู้ทันทีว่าเขาเสียสติไปแล้วเขาเกาหัวและกระซิบว่าฉันอยากเพิ่มพละกำลังของตัวเองอย่างรวดเร็วเพื่อที่ฉันจะได้ทำส่วนของฉันเพื่อโคโนฮะเหมือนพี่ชายคนโตของฉันในอนาคต ชิงหยุนได้ยินเช่นนี้และในที่สุดก็ตระหนักได้ว่าเขาไปยั่วยุนามิคาเซมินาโตะเขาตบไหล่นามิคาเซมินาโตะแล้วพูดว่ามินาโตะอย่าใจร้อนพวกเรายังเด็กและกำลังเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วหากเราใจร้อนเกินไปอาจส่งผลเสียได้ใจเย็นใจเย็นไว้ นามิคาเซมินาโตะได้ยินดังนั้นก็พยักหน้าแสดงว่าเขาเข้าใจ ชิงหยุนโล่งใจเมื่อเห็นว่านามิคาเซมินาโตะคิดเรื่องนี้ในการฝึกทักษะภายในนั้นแตกต่างจากการขัดเกลาจักระหากจิตใจไม่มั่นคงก็อาจหลงทางได้ง่ายชิงหยุนไม่ต้องการให้เกิดอะไรขึ้นกับนามิคาเซมินาโตะ หลังจากสนทนาไปได้สักพักนามิคาเซมินาโตะก็เริ่มทำสมาธิและฝึกฝนคุณหยวนกงขณะที่ชิงหยุนนอนอยู่บนเตียงและขอล้อยอหลับไป เขาปรารถนาที่จะเปลี่ยนพลังภายในของคุณหยวนกงให้เป็นพลังภายใน9อย่างให้ดีที่สุด คืนนั้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นเช้าวันรุ่งขึ้นชิงหยุนตื่นแต่เช้าตามปกติหลังจากฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ต่างๆเสร็จแล้วเขาก็ต้องการฝึกฝนศิลปะศักดิ์สิทธิ์เก้าอย่างอย่างไรก็ตามคำพูดของนามิคาเซมินาโตะทำให้เขาต้องเลื่อนการฝึกศิลปะศักดิ์สิทธิ์เก้าอย่างออกไป พี่ชายคุณครูอิรุจิฝากมาบอกว่าวันนี้มีสอบถ้ามีเวลาก็ไปร่วมสอบกันได้นะคะ เมื่อเห็นว่าชิงหยุนไม่มีความตั้งใจที่จะไปโรงเรียนนินจานามิคาเซมินาโตะก็ตบหน้าผากของเขาและบอกชิงหยุนถึงสิ่งที่อิรุจิบอกกับเขาเมื่อวานนี้ โฆษณา ชิงหยุนได้ยินดังนั้นก็พยักหน้าไม่พูดอะไรและเดินตามนามิคาเซมินาโตะไปที่โรงเรียนนินจา เพราะยังเช้าอยู่ทั้งสองจึงไม่รีบร้อนและเดินช้าๆไปตามถนนของโคโนฮะ ทันใดนั้นดวงตาของชิงหยุนก็โฟกัสและเขาเห็นกลุ่มสิ่งสีแดงที่ดูเหมือนเส้นผมอยู่บนพื้นชิงหยุนหยิบผมสีแดงขึ้นมาและมองดูอย่างระมัดระวัง เขาถือผมสีแดงเหล่านี้ไว้และไม่สามารถได้กลิ่นมันจากนั้นจึงพูดกับนามิคาเซมินาโตะด้วยใบหน้าที่น่าเกลียดมินาโตะไปที่โรงเรียนนินจาแล้วดูว่าคุชินะอยู่ที่นั่นไหม นามิคาเซมินาโตะเห็นใบหน้าเคร่งขรึมของชิงหยุนก็รู้ทันทีว่ามีบางอย่างผิดปกติเขาพยักหน้าและใช้พละกำลังทั้งหมดของเขาเพื่อฝึกทักษะห่านทองคำและวิ่งไปที่โรงเรียนนินจา ชิงหยุนยังคงคิดอยู่ในใจของเขา ก่อนหน้านี้เขาคิดว่าสิ่งสีแดงบนพื้นคือผมของคุชินะ อย่างไรก็ตามในความทรงจำของชิงหยุนคุชินะถูกจับตัวไปหลังจากสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนนินจา สายลับของหมู่บ้านชิโนบิแห่งเมคาได้ค้นพบโดยบังเอิญว่าจักระในร่างของคุชินะนั้นผิดปกติดังนั้นพวกเขาจึงต้องการลักพาตัวคุชินะและพาเธอกลับไปที่หมู่บ้านชิโนบิแห่งเมคาเพื่อรับรางวัล ต่อมานามิคาเซมินาโตะได้ค้นพบคุชินะโดยบังเอิญและช่วยเธอไว้ เหลืออีก3 ปีก่อนที่โรงเรียนนินจาจะจบคุชินะจะถูกลักพาตัวไปได้อย่างไร เป็นปรากฏการณ์ผีเสื้อบินที่เกิดจากการเดินทางข้ามกาลเวลาหรือเปล่า ชิงหยุนไม่กล้าคิดมากเกินไปในขณะนี้เขาแน่ใจว่ากุจินะถูกลักพาตัวไป เหตุผลที่เขาขอให้นามิคาเซมินาโตะไปเรียนโรงเรียนนินจาก่อนหน้านี้ก็เพราะประการแรกเพื่อให้นามิคาเซมินาโตะกระจายข่าวการหายตัวไปของคุชินะและประการที่สองความแข็งแกร่งของนามิคาเซมินาโตะเทียบได้กับเกนินในขณะนั้นเท่านั้น หากพูดถึงความเร็วระเบิดจูนินธรรมดาธรรมดาอาจไม่ใช่คู่ต่อสู้ของนามิคาเซมินาโตะ อย่างไรก็ตามความแข็งแกร่งของศัตรูยังไม่เป็นที่ทราบในขณะนี้และชิงหยุนไม่กล้าเสี่ยงกับนามิคาเซมินาโตะหากเขาอยู่คนเดียวแม้ว่าจะไม่สามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้เขาก็ยังสามารถหลบหนีได้โดยไม่บาดเจ็บแต่จะแตกต่างกันหากรวมนามิคาเซมินาโตะเข้าไปด้วย นี่ก็เป็นเหตุผลหลักที่ชิงหยุนส่งนามิคาเซมินาโตะไป เขาค้นหาต่อไปในทิศทางของผมสีแดงโดยไม่คิดมากเกินไปทันใดนั้นเส้นผมอีกเส้นก็ปรากฏขึ้นไม่ไกลชิงหยุนเร่งฝีเท้าและค้นหาต่อไป เวลาผ่านไปอย่างช้าๆชิงหยุนไม่รู้ว่าเขาเดินมาไกลแค่ไหนเขาเพียงรู้สึกว่าตัวเองกำลังก้าวไปไกลขึ้นเรื่อยๆลางสังหรณ์ร้ายก็ฉายแอร์ว่าผ่านจิตใจของชิงหยุนดูเหมือนว่าอีกฝ่ายจะล่อลวงเขามาที่นี่โดยตั้งใจ เนื่องจากถนนสายนี้ไม่ใช่ทางออกของหมู่บ้านหากอีกฝ่ายต้องการลักพาตัวคุชินะพวกเขาคงเป็นสายลับจากประเทศอื่นหากพวกเขาทำสำเร็จพวกเขาจะไม่อยู่ในโคโนฮะนานนักและจะออกจากหมู่บ้านโดยเร็วที่สุดอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามในขณะนี้อีกฝ่ายไม่ได้ออกจากหมู่บ้านเท่านั้นแต่ยังเดินทางลึกเข้าไปในโคโนฮะต่อไปอีกด้วยเป็นไปได้มากกว่าอีกฝ่ายกำลังใช้คุชินะในการตกปลา ใครกันนะ ชิงหยุนคิดในขณะที่เขารีบเดินไปเขาคือดันโซหนูในรังน้ำใช่หรือไม่ ชิงหยุนอยู่ที่โคโนฮะมาเป็นเวลานานแล้วแต่เขาไม่เคยพบกับดันโซเลยเป็นเพราะหลังจากที่เขาค้นพบพรสวรรค์ของตัวเองแล้วเขาก็อยากจะเข้าร่วมกลุ่มรูทเองหรือเปล่า จากนั้นชิงหยุนก็ส่ายหัวหากเป็นดันโซเขาคงไม่ต้องลำบากมากขนาดนั้นเพื่อล่อเขามาที่นี่เขาแค่เรียกเขามาพบก็พอทำไมเขาถึงต้องลักพาตัวคุชินะมาล่อเขามาที่นี่ด้วย โดยไม่ต้องคิดมากเกินไปชิงหยุนยังคงเดินหน้าอย่างรวดเร็วเข้าหาผมสีแดงแต่ในขณะนี้เขาดูตื่นตัวมากขึ้นเล็กน้อย ทันใดนั้นชิงหยุนที่กำลังวิ่งด้วยความเร็วสูงก็เอื้อมมือไปที่เอวของเขาอย่างรวดเร็วชักดาบชิงเฟิงออกจากฝักและปัดมันไว้ตรงหน้าของเขา กาดดาบชิงเฟิงปัดดาวกระจายออกไปและตกลงสู่พื้นชิงหยุนหยุดและมองไปรอบๆอย่างระมัดระวัง โฆษณา